หลังจากชัยตาย เรื่องน่ากลัวก็ไม่ได้จบลง ศพของเขาถูกฝังใต้ต้นตะเคียนใหญ่หน้าวัด เพราะเผาเท่าไหร่ก็ไม่ไหม้ แต่คืนที่ 7 หลังจากฝังศพ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ลูกชายของหมอผีที่ปล่อยของใส่ชัยถูกพบเป็นศพอยู่ในสภาพเหมือนกับชัย ตาค้างปากฉีกกว้างลิ้นห้อย และสำลักเลือดออกจากปาก ที่พื้นมีรอยโคลนขนาดใหญ่ เดินวนรอบบ้านสามรอบ ก่อนจะหยุดหน้าห้องของหมอผี หมอผีหายตัวไปในคืนนั้น ชาวบ้านล่ำลือกันว่าคำสาปที่หมอผีส่งไปหาชัย ได้ย้อนกลับมาหาตัวเอง ชัยไม่ได้ตายอย่างธรรมดา เขาตายพร้อมความอาฆาต และดวงจิตอาฆาตแบบนั้น กลายเป็นผีพรายต้องคำสาปที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป มีคนเห็นชัยยืนอยู่ริมคลองหลังวัดในเวลากลางคืน ยิ้มเงียบๆ มองบ้านคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาไว้เมื่อก่อน ใครที่สบตาจะฝันเห็นเขาทุกคืน แล้วเรื่องมันก็มาถึง ฝนหลานสาวของชัยที่เคยด่าชัยว่าเป็นขโมยเป็นคนชั่ว ไม่ให้เข้าบ้าน คืนหนึ่งฝนได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืน เบอร์ที่โทรเข้าหาคือเบอร์ของชัย ทั้งที่เบอร์นั้นถูกยกเลิกไปตั้งแต่เขาตาย ในสายไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงกระซิบเบาๆว่า หนูจ๋า อาหนาวจังเลย วันต่อมาฝนหายตัวไปจากบ้าน และถูกพบศพในอีก 3 วันต่อมา ที่ริมคลองหลังวัด ในมือของเธอถือโทรศัพท์ที่ไม่มีซิม และหน้าจอดับสนิท มีคนบอกว่าชัยกำลังไล่ล่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของเขา ไม่ว่าจะเป็นหมอผี คนที่เคยหัวเราะเยาะ หรือแม้กระทั่งคนที่เคยเฉยชา คำสาปคุณไสยไม่ได้จบแค่ความตาย แต่มันเพิ่งเริ่มต้น เป็นบทลงโทษที่ไม่มีใครลบล้างได้ ติดตามตอนต่อไปใน คืนที่ไม่มีพระ มีแต่ผี เมื่อวัดกลายเป็นที่สิงของพราย และศพของหมอผีกลับมาเองในโลงศพเดิม